สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกๆท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมสรรหากินแบบบ้านๆครับผมก็ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยทุกท่านนะครับเนาะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับที่เข้ามาติดตามรับชมคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับผมเมื่อนี้ก็จะมาแนะนำทางหนูป่ากระเทียมครับเมื่อนี้ครับผมก็สิมาดักพร้อมแต่ว่าก่อนอื่นผมสิ มาแนะนำทางหนูก่อนครับผม ทำความรู้จักกับทางหนูก่อนว่าสิมีโตบ่มีครับผมปลากระเทียมนี่เบิ่งยากแน่ครับผม เบิ่งแล้วสิต้องได้โตครับ นี่สังเกตหนูที่แรกบ่ค่อยเป็นคล้องนะครับสิบ่ค่อยเห็นห้อยตีนห้อยหยังดอก แต่เป็นหนูปลาต้นกระเทียมนะครับเนาะเห็นบ่นี่ครับผม เนี่ยห้อย ตีนใหม่ๆอยู่ครับ อาจจะบ่ค่อยเห็นก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ มาเบิ่งน้ำกันครับ ไม้ก็ดีครับเป็นไม้ป่ากระเทียมมา รอบนี้จะเป็นรอบ ที่3ครับผมนี่ก็พาแนะนำก่อนครับเอาต้อนรับน้องๆใหม่นะครับเนาะก็มาติดตามรับชมทั้งใหม่ครับผม อันนี้เป็นห้อยทางหนูครับป่ากระเทียมที่แล่นแบบนี้สิละครับผม เห็นไหมครับมันจะเป็นคลองแบบนี้เลยหนูอ่ะ นี่ ต้นกระเทียมมันจะล่มเป็นยับเป็นทางไปเลยครับ ทำแล้วเป็นต้นป่ากระเทียมนะนี่มาแนะนำนี่ครับ นี่เห็นปะ มีโตครับตัวนี้ครับหนู เป็นทางนี่ครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นครับผม นี่เห็นปะ งามเลยครับนี่ หนูป่ากระเทียมครับ ผมมีของเล่นใหม่มาฝากพร้อมครับมื้อนี้ครับผม ดังได้ก็ได้โตครับผม นี่ทาง หญ้า ล่ม หนูเป็นไม้ต้นกระเทียมเนาะ สังเกตง่ายๆครับผม สิมีห้อยแลนนี่ครับใหม่ๆอยู่ครับนี่ ดินยังเปียกอยู่ครับผม แลนแสดงว่าแลนเมื่อคืนนี่ครับผมห้อยตีนดินเปียกๆอยู่ ถ้า ผู้ใดเป็นมือสมัครแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ขี่นี่ครับ แต่ขี่แบบนี้ขี่เก่าได้นี่ครับนี่ ขี่เก่าแล้วครับนี่ ขี่ตะไคร่ขึ้นแล้วครับ <laughs> ใส่บ่ได้ครับขี่ตัวนี้ขี่เก่าลายมือแล้วครับ เป็นอาทิตย์แล้วครับผม แต่ก็ยังหนูก็ยังเหลืออยู่ผมเบิ่งแล้ว ก็ยังพอมีทางอยู่ ทางก็ยังพองามๆอยู่ เป็นไม้ครับไม้ที่เราจะมาจัดการหนูครับแต่ว่าจะมาถ่ายทำแนะนำทางหนูเด็กใหม่ก่อนเนาะน้องใหม่ ที่ยังเพิ่งจะหัดหาหนูครับผม อันนี้สิเป็นหนูน้อยครับผม ฮอยบ่ค่อยใหญ่ครับ นี่ทาง นี่ฮอยกัดอยู่ครับนี่ นี่ ฮอยกัด หนูไอ้บ่ใหญ่ตัวนี้ แต่สิมีอยู่ แต่ว่าบ่ใหญ่ มันก็มีฮอยคนมาดักอยู่มื้อนี้ หวานนี่ นี่ เป็นไงครับทางนี่ งามบ่ ฮอยขี้นี่ นี่ ขี้ใหม่ๆอยู่ครับ เห็นบ่นี่ นี่ ขี้ประมาณ 2 มื้อครับผม นี่ฮอยกัดกินขี้ครับ ขี้ประมาณ 2 มื้อนี่ ขนยาวอืดๆนี่ครับผม บักใหญ่เลยเนี่ย บักเถิกใหญ่ผมเบิ่งแล้ว งามครับ งามครับ ทางนี้ครับ อยู่ครับ หูล็อกนี่นะ อยู่หลายโตอยู่ครับผม มากันนี่แหละครับ วิธีการหาทางหนู ที่ว่าต้องมีโตครับ หนูป่ากระเทียม หนูป่ากระเทียมนี่สังเกตเบิ่งสิหายากนะครับ เพราะมันเป็นต้นกระเทียมรูปนี่ดังฟีดฟีดนี่ครับ บ้านนอกเขา นี่นะครับ ดัง ก็เอิ้นต้นกระเทียม พระแนะนำ ต้องมีโตครับ ผมมาล่ารอบที่ 3 รอบนี้จะมารอบที่ 3 ก็จะมาแนะนำทางก่อน แล้วก็สิมาดักครับ นี่แหละครับ ก็สิมาดักล็อกนี่แหละครับผม มีฮอยทั้งหมาทั้งฮอยคนครับ <laughs> นี่เห็นปะ เบิ่งยากอยู่แล้วครับ นี่เป็นคลองอุดหลูดจังซี่แหละครับผม ทางหนูเด้นี่ครับ บ่แม่นทางหมาเด้อ ทางหนู นี่ แต่ว่าทางมันเก่าแล้วครับผม นี่ ทางนี่ครับผม มาฝากไลค์ฝากแชร์นะครับผม ฝากช่องสรรหากินแบบบ้านๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเด้อ นี่ก็ขอสิมาดักหนูก่อนครับผม ขอตัวดักหนูก่อน หมายดีครับมื้อนี้ครับ มาหมายเก่าหมายเดิมครับผม ฝากไว้นำครับผม ติดตามรับผลงานครับ นี่ครับแนะนำทางหนูไปก่อนครับผม